สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศ ถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้ว ขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ เราไปติดตามพายุโซนร้อนโคนี่กันได้เลยนะคะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุโซนร้อนโคนี่ระดับ 3 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนค่ะ ฉบับที่ 7 ลงวันที่ 4 พฤศจิกายนนะคะ พายุโซนร้อนโคนี่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 500 กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเมืองดานังและประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูดที่ 14.4 องศาเหนือ ลองจิจูดที่ 112.9 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆนะคะ คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเมืองดานังประเทศเวียดนามในคืนพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 5 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะคะ ส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง กับมีลมแรงบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้วค่ะ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและลมแรงไว้ด้วยนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ จากข่าวคืบหน้าพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเกี่ยวกับพายุโซนร้อนโคนี่นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันพฤหัสที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็น ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูนะคะมีอากาศหนาว ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะสำหรับร่องมรสุมกำลังปานกลางพัดผ่านภาคใต้ตอนล่างทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักในระยะนี้นะคะอันหนึ่งพายุโซนร้อนโคนี่พายุระดับ 3 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองดานังประเทศเวียดนามในวันที่ 5 พฤศจิกายน และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ โดยในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนะคะ จะมีฝนปานกลางถึงหนักมากบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกค่ะ เราไปฟังพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆกันได้เลยนะคะ ภาคเหนืออากาศเย็นโดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลาง อากาศเย็น มีอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกนะคะ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นโดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นนะคะ โดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เกณฑ์และปริมาณน้ำฝนเป็นมิลลิเมตรนะคะ เราไปฟังภาคต่างๆ กันได้เลยค่ะ ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 10 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 35 มิลลิเมตรที่ดอยอ่างขาง อำเภอผาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะ ไม่มีรายงานฝนตกเลยนะคะ ภาคกลางไม่มีรายงานฝนตกค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยร้อยละ 10 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 2 มิลลิเมตรที่อำเภอตะบอน อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 60 ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 19.2 มิลลิเมตรที่อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 81.5 มิลลิเมตรที่ท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนตกเล็กน้อยนะคะร้อยละ10ของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ 0.1 มิลลิเมตรที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เขตคลองเตยกรุงเทพมหานครค่ะ เราไปฟังเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตกคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:56 นาทีอุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่านดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:18 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:41 นาทีกรุงเทพมหานครนะคะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:14 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:49 นาทีค่ะสะพานแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:04 นาทีดวงอาทิตย์ตกเวลา 17:44 นาทีค่ะและที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:05 นาทีค่ะและนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะและสรุปเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนในภาคต่างๆนะคะสำหรับวันนี้รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ